ีนอันเปลี่ยนปีไซ้์มูลิงเขาค่ะใน่ยอยู่วันตาวพะเนาะผักทอนย้อนสู้ถึงมาเนี่ยมีสองยามอยู่อยู่ยามอยู่มาซ้อมย่องนี่มีสามไปยามอยู่อันนั้นเนี่ยไปถอมด้วยค่ะนะดีไซมูลิงเออมิติเลยก็เอ่อพวกอันดังๆไว้ในก่อนนั่งไวเ้เกลียนเกลียนนั่งไว้กึมกึมค่ะนะกูขาดตักฮักค่ะ มองถอดสิกับหมอหมอขาพี่จมขาพี่ใจสุวรรณเลยที่ค่ะขาต๋องเออคุณผ่านเบื้องเลยค่ะอ๋ออย่าีปไม่ใส่ะวันเบื้องนี้มันจ้องตองอยู่ค่ะนะอ่ำมีวันมีเบื้องก็อย่าไม่ใส่โต๊ขาขอต่ำมีวันมีเมืองค่ะคัดเดลยค่ะพันเอไว้กูตามมาไว้เขากูเมืองขนาดข้าก็กินเบื้องเลยก็เลยค่ะพี่ใจสุวรเป็นเรื่องราวอ่ามิติอยู่ดีดีเดี๋ยวสมน้องมาขนาด ต้องดปกบขายลม้มล่ง่ะนะแล้วอิหลูด,ดีเบอร์ในสมัตมีวันมีเบิเอนะ้องอะเนาะใ่สุวนเขาในพิสมบิตเจ้าคือองคาราบิมีวันมีเบิ้งในนี้อันนั้นก็ปีลุงในกงไม่ออนลูกจอ่อหอยมากแค่พีน เราปั้มลงสองโคองคันเนาะเกี่ยวกับขาผมเกี่ยวขึ้นมองเงินขึ้นเลยค่ะนะพวกเกี่ยวกับเนี้ก็เท้าดัีห้องยาวผมเกี่ยวนก็บที่ห้องปอดค่ะเนาะสะฮอนเขาก็ขื้นนะเนี่ค่ะว่ะผู้ใหญ่ตึงเอาค,นคนอาาอออันเนี้ตั้งคำค่าเนาะมีขายยำตัดติ่มซี่เสื้อเนี่ เเทียงตั้งยาตีจุดปายาเฮียน้องอยาก้นเผาปิดจุงได้หรอยอที่จุดแกค่ะน้อ,องเมือ,อ,ไไองไทยเห่นมีค่ะโย <c oughs> อ๋อลยหยดมือซบองขอกอมรักไพยบอกมังกาลาซึหาบุรีนอนก่อมีเทียงกลางสามอลอซึหาบุรีนอนมันก่อมีเทียงตางสามหว่านอนมีสามโกนไอดินอนกันเลยนะาวบเตอดินอนมีขนเนาะผู้สงโกนได้กองนอนดังซ้ายกองนอนดังขวาขน่ะเนาะ ပြားဆောင်နေတယ်တော့ကလန်တော့တော့တော့တန်းတင်ကြီးယောရိုစီကိုခါပြေເອါမစစ်ကြိုထိဟုတ်ခုခါတန်းတန်းဟွေတန်းတင်တန်းခါဟဲအာဘိဆိုင်မူလင်ခေါ်နေနော် จงมาปัวปิสามปลิงคนอัมยมเนก็เอาตัวยอะไรปัวเอาเตียงสามก็ได้ที่ที่เสมอคำหิมกินเป็ดซีเสือนาปีน่า สายปีอำยุมายอดนุมันเสียงนอหรัตนพอยปุกดอยดีป้าหุมันอำเสียค่ะนอดอยน้องกดเดลาลงกดลาสายปีีกเลียจูเพลาน มีดอกทิ โปรกรรมสามนีนก่อนอ่าก็มาทุรักัพย์ในหมันเตียยค่ะนะอย่าโป้เฮียงค่ะจีบค่ะนะใช่ไหมอ่าพี่ชายมูลิงเขาไหนคุ้นห้องว่ากุนตับใหญ่ใส่ลงทานอนี่หน่อ ยส้งสุขหนึ่งมือหนึ่งมัดหนึงกัดหนึ่งวันก็เปี่สีนมคำเปียวไปออกกาเรีทุ่งทยยามือสางเศตอนกวนหวาาวน่างไว้กัเปียวายอยงน้กนหยงพายาเกาสุนาปินานี่ี่ไซม์ลิงเนาะหลนนำก็คำเส้นเี่ปูอีมีวาสนาใครเกียยอยู่ดีดีเนเอาคะเลเอาคแเลมือน,นัน,นองวาคะ,นะเนาะเพื่อนนีีเพืเ่อนนึงก็สามทับก็หลุดสามทับ ปุ๊คำหนึ่งก็สามจยบกันโดดสามจยบเหมือนกันเลยค่ะนะปัวปีเฮาเนี่ยตีอัพเลี้ยงกลุ่มลุงไรอยู่เนี่ยก็เอาคาเล่เอาเซาเมียิบเมียเซาเมีก็มันเป็นสังฆาลัยมันมีลองเพศสังกัสโ้องนั่นมีดีสูบคนใจก็ยังเก่าค่ะนะอ๋อ